มื้อนี้แม่มาสมีเมนู สิพาหมกกบจ้ะพี่น้อง ที่หัวปีใหญ่ๆ เนื้อกบ แม่มาส สับเป็น ชิ้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ เครื่องปรุงก็มี ข่า ตะไคร้ กระเทียมพริกจ้ะ ขาดใบมะกรูดจ้ะขาดใบมะกรูด ก่อนอื่นมาหั่น หัวปีก่อนจ้ะ หั่นหัวปีแช่น้ำจ้ะ หั่นหัวปีแช่น้ำให้ให้ยางปีออกจ้ะ เอาอ่อนๆจ้ะ หั่นหัวปีแช่น้ำจ้ะ หั่นฝอยๆเลยจ้ะ โตสั่นสะเทือนว่าพี่น้อง หั่นฝอยๆ หั่นเป็นฝอยๆเลยจ้ะ หั่นหัวปีก่อนเด้อจ้า หั่นฝอยๆแบบนี้จ้ะ แช่น้ำจ้ะ นี่ แช่น้ำให้ยาง ปีออกจ้ะแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็มาเตรียมเครื่องจ้ะ เตรียมเครื่องปรุงจ้ะ ข่าตะไคร้กระเทียมจ้ะพริกจ้ะ หั่นพริก กระเทียม ข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้วตำเลยจ้ะพี่น้อง ตอนตำใส่เกลือจักหน่อยจ้ะสิได้แหลกเร็วๆจ้ะ ขอตำก่อนเด้อจ้ะเด้อ ตำแหลกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้ไปล้างปีจ้ะ มาบาดนี้มาปรุงล้างปีมาแล้วบาดนี้พี่น้อง เทเครื่องแกงลงเลยจ้า เอาเนื้อกบลงเลยจ้า ผงนัวจ้า เกลือจ้า น้ำปลา น้ำปลาร้าต้มจ้า ใส่สองทัพพีจ้า น้ำปลาจ้า ประมาณหนึ่ง น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนสดแจงจ้ะ ใบกะเพราจ้ะ ผู้ใดมีใบแมงลักก็เอาใบแมงลักด้วยจ้ะ ใบกะเพรา ใช้หอมๆเลยจ้ะ แม่มามีใบกะเพราจ้ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยจ้ะ คลุกให้เข้ากันเลยจ้า คลุกให้เข้ากันเลยจ้า แม่มาคลุกกันเด้อจ้า คลุกเรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้อง มาหมกจ้ะพี่น้อง ใส่ตองสองชั้นจ้ะพี่น้อง ตองสองชั้น เรียบร้อยจ้ะ หมกกบจ้ะ ใส่ซึ่งเลยจ้ะ ตองสองชั้นจ้ะ เรียบร้อยจ้า ใส่ซึ่งจ้า แม่มาสขอหมกกันเด้อจ้าเด้อ เสร็จแล้วจ้า เอาไปนึ่งจ้าบัดนี้ มานึ่งจ้าพี่น้อง นึ่งไฟแก๊ส ไฟกลางๆ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีแล้วจ้ะ มายามพี่น้อง สุกไป โอ้ ว่ามันสุกแล้วเด้อพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า เอาจานไปใส่จ้า ลวกผักน้ำก่อนพี่น้อง ฟังเสียงฝนตกรบกวนเด้อพี่น้อง มาบาดนี้พี่น้อง สุกแล้วจ้า <laughs> สุกแล้ว สุกแล้ว หมกกบ ใส่หัวปีจ้าพี่น้อง หมกกบใส่หัวปีจ้า อู้ยมีหอดลวกผักจ้า ลวกผัก แก้วจ้า แก้วพริกป่น แก้วพริกป่นพี่น้อง อืม มากินน้ำกันจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อจ้า ข้าวเหนียวคือเก่าล่ะจ้า ข้าวเหนียวเต็มกล่องจ้า มาเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่มาให้กำลังใจแม่มาสขอบคุณจ้า มากินหมกกบน้ำกัน